สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจในวงการกีฬากันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง VTV Cup 2025 ที่เวียดนามค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
แมตช์ชิงอันดับ 5 ที่ทีมไทยชุดผสม East Cola ของเราเจอกับเจ้าภาพเวียดนาม U21 ผลก็คือเราชนะไป 3-1 เซต แต่ว่าเบื้องหลังเกมเนี่ย โอ้โห มีเรื่องให้คุยเยอะเลย
ใช่ครับ เป็นเกมที่สนุกในสนามแล้วก็ดุเดือดนอกสนามเหมือนกัน โดยเฉพาะกระแสจากแฟนๆ ทั้งสองฝั่งเลยครับ
เรามาเริ่มกันที่ผลการแข่งขันก่อนเลยนะคะ ไทย East Cola ชนะเวียดนาม U21 3-1 เซต ด้วยคะแนน 20-25 25-16 25-22 แล้วก็ 25-19 คว้าอันดับ 5 ไป
ครับ สังเกตว่าเซตแรกเนี่ยเวียดนาม U21 เขาทำได้ดีมากนะ ชนะเราไปก่อน 25-20 เลย
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็แอบใจหายเหมือนกันนะ ว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงต่อ
แต่หลังจากนั้นทีมไทยเราปรับเกมได้ดีมากครับ โค้ชกฤติเดชอาชวิชัยวางแผนมาดี เซต 2 3 4 เรากลับมาคุมเกมได้หมดเลย
อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรากลับมาได้คะ นอกจากฟอร์มของผู้เล่นแต่ละคนแล้ว
เพราะว่าหลักๆ เลยคือการปรับแท็กติกหลังจบเซตแรกนะ คือเราเริ่มใช้เกมรุกที่หลากหลายมากขึ้น การบล็อกก็ดูดีขึ้น แล้วก็การมีผู้เล่นประสบการณ์สูงเข้ามาช่วยประคองทีมในจังหวะสำคัญสำคัญ
หมายถึงอย่างกติกาแก้วพินอะไรแบบนี้
ใช่ครับ อย่างกติกาแก้วพิน หรือการจนาสีใสแก้วที่ทำแต้มได้ต่อเนื่อง หรือแม้แต่วิลัญยุพา อินทจันทร์ที่ลงมาเปลี่ยนเกมได้ คือมันเป็นการผสมผสานที่เริ่มลงตัวมากขึ้นระหว่าง รุ่นพี่กับน้องๆ U21 นะครับ
อืมอืมเข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนจับตามองกันมากก็คือคอมเมนต์จากแฟนๆวอลเลย์บอล โดยเฉพาะฝั่งเวียดนาม เห็นว่ามีความคิดเห็นหลากหลายมากเลย
โอ้โห ใช่เลยครับ หลากหลายจริง ๆ มีทั้งกลุ่มที่ยอมรับผลการแข่งขันนะ ชื่นชมทีมตัวเองว่าสู้ได้ดีแล้ว
เขาว่ายังไงบ้างคะกลุ่มที่ยอมรับ
ก็จะมีคอมเมนต์ประมาณว่า ถึงจะแพ้แต่ U21 ของเราก็สู้ได้ดีมากๆ กับทีมผสมของไทย นี่เป็นประสบการณ์ที่ดีหรือภูมิใจในตัวผู้เล่นทุกคน โดยเฉพาะดังที่ห้องที่เก่งขึ้นมากจริง ๆ อนาคตไกลแน่อะไรแบบนี้ครับ คือมองในแง่บวกเป็นการเรียนรู้
ฟังดูดีนะคะ แต่ก็มีอีกกลุ่มที่ค่อนข้างจะดราม่าเหมือนกัน
มีครับ และเสียงดังพอสมควรเลย ประเด็นหลักๆ ที่เขาไม่พอใจเลยก็คือเรื่องอายุผู้เล่นทีมไทยนี่แหละครับ
อ๋อ เรื่องผู้เล่นอายุเกิน U21
ใช่ครับ มีคอมเมนต์ยาวๆเลยนะ บอกว่านี่มันไม่ยุติธรรมเลย ไทยส่งผู้เล่นอายุเกิน U21 มาตั้งหลายคน มีทั้งประสบการณ์ระดับทีมชาติชุดใหญ่ ถ้าไทยใช้ U21 เพียวๆ ไม่มีทางชนะเวียดนาม U21 ได้หรอก นี่มันเหมือนเอา U40 มาแข่งกับเด็กชัดๆ หรือบางคนก็บอกว่าที่เวียดนามแพ้เพราะเล่นพลาดเองต่างหาก ถ้าดังที่ฮุงไม่ผ่อนเกม ให้ไทยไม่มีทางรอดอะไรทำนองนี้ครับ
โห ฟังดูค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่าเขาไม่ยอมรับผลเท่าไหร่
ครับ มันสะท้อนความรู้สึกผิดหวัง แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่าโดนเอาเปรียบอยู่ลึกๆด้วย
แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องรูปลักษณ์นักกีฬาอีกใช่ไหมคะ ที่พูดถึงกันเยอะ โดยเฉพาะดังที่ฮุงเบอร์ 12 กับผู้เล่นเบอร์ 10 ของเวียดนาม
ใช่ครับ ประเด็นนี้กลับมาอีกแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก แฟนเวียดนามเขาปกป้องนักกีฬาเขาเต็มที่เลยนะ มีคอมเมนต์ตอบโต้แบบดุเดือดเหมือนกัน
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ทำไมต้องมาบูลลี่รูปร่างหน้าตานักกีฬาเราด้วย หมายเลข 12 เขาก็ดูแข็งแรงเท่ดีออก คนไทยบางคนนี่มารยาทไม่ดีเลย ชอบล้อเลียนเรื่องเพศสภาพเรื่องร่างกายคนอื่น หรือบางคอมเมนต์ก็ท้าทายกลับมาเลยว่า อิจฉาที่นักกีฬาเราแกร่งละสิ ถ้าคิดว่าใช้สารกระตุ้นหรือฮอร์โมนอะไรนั่น ก็ไปฟ้องเลยสิ อย่ามาพูดจาดูถูกกันแบบนี้
โห บรรยากาศตึงเครียดน่าดูเลยนะคะเนี่ย แล้วฝั่งแฟนวอลเลย์บอลไทยเราล่ะคะ มองเรื่องนี้ยังไงบ้าง มีตอบโต้อะไรกลับไปไหม
ฝั่งไทยเองก็มีหลากหลายมุมมองครับ มีทั้งที่เข้าไปชื่นชมพัฒนาการของเวียดนาม U21 นะ อย่างในพันทิปนี่ก็มีคนบอกว่ายอมรับเลยว่าดังทิฮงตบหนักขึ้นจริง ทีมเวิร์คเขาก็ดีขึ้นเยอะ มองว่าเขาพัฒนาขึ้นจริง ๆ
แต่เรื่องการตอบโต้ประเด็นอ่อนไหวก็มีเหมือนกัน
มีคอมเมนต์ที่ไปพาดพิงเรื่องรูปร่างหรือสรีระของนักกีฬาเวียดนามกลับไปบ้างเหมือนกัน ซึ่งมันก็สะท้อนอารมณ์ร่วมของแฟนๆทั้งสองฝั่งแหละครับ
แล้วถ้ามองภาพรวมมุมมองหลักๆ ของแฟนไทยต่อทัวร์นาเมนต์นี้ หรือแมตช์นี้คืออะไรคะ
ส่วนใหญ่เลยนะจะมองไปที่เป้าหมายของการส่งทีมชุดผสมไปแข่งมากกว่าครับ คือเน้นให้โอกาสเด็กๆ U21 ได้เก็บประสบการณ์ได้ลงสนามจริงในระดับนานาชาติ
ค่ะ
คอมเมนต์ก็จะออกมาแนวๆว่า ดีแล้วที่ส่งน้องๆไป แพ้ชนะไม่เป็นไร ประสบการณ์สำคัญที่สุด หรือเวียดนามเขาเก่งขึ้นก็จริง แต่เป้าหมายเราคือสร้างผู้เล่นระยะยาว ไม่ใช่แค่ผลแพ้ชนะในรายการนี้ คือมองข้ามช็อตไปที่การพัฒนาทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตนะครับ
ก็คือมุมมองค่อนข้างจะต่างกันพอสมควรเลยนะคะ ระหว่างแฟนๆสองฝั่ง
ใช่ครับ ฝั่งหนึ่งอาจจะเน้นผลการแข่งขันเฉพาะหน้ามากๆ อีกฝั่งก็มองเรื่องการพัฒนาเป็นหลัก
สรุปแล้วชัยชนะคว้าอันดับ 5 ของไทยใน VTV Cup ครั้งนี้ มันก็เป็นมากกว่าแค่ผลแพ้ชนะในสนามจริง ๆ นะคะ แต่มันจุดประเด็นให้เราเห็นอะไรหลายอย่าง ทั้งเรื่องการพัฒนาฝีมือ ศักดิ์ศรี ความคาดหวัง แล้วก็ความเข้มข้นของการแข่งขันในอาเซียนด้วย
ถูกต้องเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจกว่าดราม่าก็คือ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในอาเซียนมันสูงขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ ทั้งไทยทั้งเวียดนาม ต่างก็พยายามสร้างผู้เล่นรุ่นใหม่ขึ้นมา ทดแทนรุ่นพี่ การส่งทีมมาแข่งรายการแบบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์นั่นแหละครับ
นั่นสินะคะ ก็น่าคิดต่อไปเหมือนกันว่า จริง ๆ แล้วเป้าหมายของการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันแบบนี้เนี่ย น้ำหนักระหว่างผลการแข่งขันที่ต้องได้ กับประสบการณ์ที่ต้องเก็บเกี่ยวเพื่ออนาคต มันควรจะอยู่ตรงไหนถึงจะสมดุลที่สุด อันนี้คงเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราๆท่านๆ แฟนวอลเลย์บอลได้ขบคิดกันต่อนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ